ซึ่งผู้ที่ศึกษาใน ประโยค ป.ธ. สี่แรกๆจะละเลย เราจะก้มหน้าก้มตาแปลหนังสือไปอย่างเดียวแล้วเป้าหมายก็คือ เน้นว่าจะต้องแปลให้ได้เท่านั้นแปลให้ได้เท่านั้นพอกดดันว่าจะต้องแปลให้ได้ มันก็กลายเป็นว่า กดดันตัวเองมากจนเกินไป ทำให้การแปลนั้นมันเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ แล้วก็จะไม่เข้าใจไปเรื่อยๆ นี้ประเด็นที่หนึ่งที่ผมจะพูด แล้วก็อธิบายให้ฟังก่อนที่จะแปลแล้ว ประเด็นที่สองครับ ในลักษณะ ของการแปลตรงนี้นะครับ ลักษณะของการแปลตรงนี้ เวลาเราแปลไปเรื่อยๆนะฮะ มันจะมีคำว่าจัตุถะคาถะมาหะหรือตติยะคาถะมาหะ มันจะมีมาเรื่อยๆครับ เนี่ยทุติยะ คาถะมาหะ ก็ทำความเข้าใจ นะครับ ทำความเข้าใจ ใน ครั้งที่สองนี้ในข้อประเด็นที่สองก็คือ คำว่าคาถาคืออะไร ซึ่งผมเคยอธิบายไว้ที่ประโยคสามแล้วแต่ว่ามันนานมาแล้วก็กลับมาย้อนครับ กลับมาย้อน คาถาที่คาถาที่หนึ่งคืออันไหน คาถาที่หนึ่งคือสี่แถวนี้ครับอันนี้เรียกว่า หนึ่งคาถา สองแถวนี้เรียกว่า คาถาที่สอง ตัวสองแถวเนี้ยทั้งหมดเรียกว่าคาถาที่สองแล้วเรามีข้อสังเกตอย่างไร
ติ๋มไข่เป็ดมาส่ง
คาถา คาถาลักษณะอย่างนี้
ไข่เป็ดไข่เป็ดขอตังค์
นะ คาถาลักษณะอย่างนี้เรียกว่า นะครับคาถาลักษณะอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าปัทยาวัต นะคล้ายๆกับปัทยาวัต หนึ่งวรรคเอสะเทวมนุษย์สานังเรียกว่าหนึ่งบาท อันนี้ก็เรียกว่าสองบาท อันนี้สามบาทนี้สี่บาทสี่บาทเป็นหนึ่งคาถา ตรงนั้นอาจจะยังไม่ให้ในรายละเอียดให้เยอะ แต่ว่าการนับคาถาแบบนี้ครับซึ่งมันจะเกี่ยวโยงในเรื่องของการแปลที่เราจะแปลต่อไป นะครับก็คือเอสะเทวมนุสสามังสัพพะกามะทโทนิธิยังเทวาภิปัตเถนติสัพพเมเตนะลัพพันตินี้เป็นคาถาที่หนึ่งครับ สองแถวถัดมานี้เป็นคาถาที่สอง สองแถวถัดมานี้เป็นคาถาที่สามสองแถวถัดมานี้เป็นคาถาที่สี่ อันนี้คาถาที่ห้า คาถาที่หก คาถาที่สุดท้ายหรือที่เจ็ดนะครับอันนี้คือคือความหมายของคำว่าคาถาที่หนึ่งคาถาที่สองคาถาที่สามคาถาที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ด พอเราเข้าใจ วิธีการ ที่ท่านเรียบเรียงมาแล้วต่อไป ก็จะเข้าสู่การแปลครับ โดย การอธิบายครั้งนี้ของประโยค ปธ สี่ ทำความเข้าใจกับผู้ศึกษาในเบื้องต้นก่อนนะครับว่า เป็นการ ติวหรือเน้นสำหรับผู้ที่สอบ ปธ สี่ในครั้งที่สองจะสอบเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่าวันนี้ ปธ สี่ แจ้งผมมาก่อนว่าแปลเอาแปลผมก็จัดแปลให้ก่อนแต่ผมเปิดหนังสือไป ปรากฏว่าเปิดไปแล้วผมไปเจอ คาถาตัวนี้ครับ ผมไปเจอข้อความนี้นะฮะ ขออภัยนะครับเลื่อนเร็วนิดหนึ่งข้อความตัวนี้ครับซึ่ง ได้ยินมา ได้ยินมานานครับ คาถาตัวนี้ ได้ยินมานานแล้วก็ได้ฟังมานานแต่ไม่เคยได้เจอตัวเป็นๆของคาถา ไอ้คำว่าตัวเป็นๆของคาถาคือมันมีที่มาที่ไปอย่างไร ก็เลยพอใจ กับคาถาตัวนี้เปิดหนังสือมาแล้วก็มาเจออันนี้เลยอาสาธารณมันเยสังอโจโรหรโนนิธิกายิราถทีโรปุญญานิโยนิธิอนุคามิโก แล้วก็มาเจอตรงนี้อีกครับ มาภิกขเวปุญญานังพายิพายิถะสุขัสเสตังภิกขเวอธิวจนัง คำว่าบุญเป็นชื่อของความสุขที่เราได้ยินบ่อยๆแล้วก็ตรงนี้ข้อความก็คือ บุญ โจรลักไปไม่ได้ คือผมชอบสำนวน เอ่อชอบสำนวนว่าโจรลักไปไม่ได้ไม่ทั่วไปแก่คนอื่น อันนี้คือความหมายนี้และได้ยินมานานมากแต่ ความเป็นตัวเป็นๆของบาลี ก็ไม่ค่อยได้ถนัดนะฉะนั้นวันนี้ พอเจอนี้ก็เลยเหมือนเป็นแรงบันดาลใจว่าเออให้แปลตรงนี้ พอมาแปลตรงนี้ปุ๊บนะครับ ก็เลยถือว่าเป็นประโยคเก่งเริ่มแรกนะฮะสำหรับการแปล ประโยคเก่งเริ่มแรกสำหรับการแปลก็ไปดู นะฮะไปดูที่ หน้าหนึ่งร้อยสิบสาม ข้อที่ หนึ่งร้อยสามนะครับตรงนี้หน้าหนึ่งร้อยสิบสาม ข้อที่หนึ่งร้อยสามผมจะ อธิบาย แปลไปเรื่อยๆเฉยๆมีคนฟังบ้างไม่มีคนฟังบ้างก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่า ได้บันทึก แล้วก็เผยแพร่ในทาง YouTube แล้วก็ช่องทางของ เพจเรียนบาลีกับมหากรภพด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อกี้นี้ผมพูดถึงว่า เมื่อเราจะแปลก็ต้องดูข้างหลังก่อนว่า มันมีอรรถกถาหรือเปล่าหรือนัยยะอันมาในอรรถกถาตัวที่ผมว่าสักครู่นี้ก็คือตัวนี้ครับ พอมันมี เราก็ต้องแปลครับ ก็ต้องแปลนะจริงๆมันยาวกว่านี้ แต่เมื่อตัดข้อความมาแล้ว นะตัดข้อความมาแล้วก็ เหลือเพียงเท่านี้เราก็ก็แปลเข้า ใช้ตัวนี้เป็นตัวแปลเข้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวแปลเข้า นิธิกันดวันนานะอยู่ วันนาเนี่ยคืออรรถกถาครับ ตัวเนี้ยคำแปลความหมายก็คืออรรถกถานะครับเนี่ยวันนาตัวนี้ นัยยะอันมาในอรรถกถานิธิกันทสูตร หรือจะบอกว่าในนิธิกันก็ได้ครับตัวนี้ในนิธิกันทสูตร ว่าแล้วก็ไล่มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่เริ่มต้นขออภัยนะครับเลื่อนตรงนี้มันยาวมาก ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยนะฮะ เอวมิมายะปุญญานุภาเวนะมาจนถึงตติยังคาถมาหะ ข้อความตรงนี้ ไม่มีประธานให้ แต่ข้อสังเกตข้อสังเกตว่า อะไรคือประธานมันอยู่ที่นี่ครับ ฉะนั้น เมื่อผู้ศึกษา ได้ฟังมาตั้งแต่เริ่มต้นที่ผมอธิบายว่าเรารู้คาถาแล้วเราก็จะรู้ว่าใครเป็นคนกล่าวคาถาหรือใครเป็นประธานในประโยคนี้ ประธานของประโยคนี้นะครับก็จะเป็นใครไปไม่ได้ครับก็คือพระควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เสร็จแล้วเนี่ยไล่มาตามลำดับเลยนะครับกิริยาในระหว่างคือทัสเสตวา นะฮะทัสเสตวาตัวนี้คือกิริยาในระหว่าง ในหนังสือเขาแปลว่า ครั้นแสดงแล้ว นะครั้นแสดงแล้ว หมายถึง ในเนื้อหาในความหมายนั้นในคาถาที่สองได้ได้พูดถึงไปแล้ว ตัวนี้ก็เลยแปลว่าครั้นแสดงแล้วและข้อสังเกตของ ข้อสังเกตของ ประโยคตัวนี้ก็คือ มันจะมีทัเสตวาไปเรื่อยๆครับทัเสตวาไปเรื่อยๆฉะนั้นก็ให้แปลว่าครั้นแสดงแล้วนะครับ ครั้นแสดงแล้วเอาแปลเอาง่ายๆก่อนนะครับสัมปัตติง ซึ่งสมบัติ เทวะ มนุษย์รัชชัง น่าจะเป็นน่าจะเป็นศัพท์เดียวกันหรือเปล่าศัพท์นี้ ขออภัยนะครับขอเช็คแป๊บหนึ่ง หนึ่งศูนย์สาม อ่าศัพท์เดียวกันครับ เนี่ย ผมผิดพลาดเอง เทวะ มนุษย์รัชสัมปติง ซึ่งสมบัติในความเป็นแห่งพระราชา ในเทวดาและมนุษย์ หรือซึ่งสมบัติแห่ง ความเป็นพระราชาในเทวดาและมนุษย์ หรือจะแปลว่าซึ่งราชสมบัติ ใน เทวดาและมนุษย์ ไม่ต้องใส่ทั้งหลายมานะครับศัพท์นี้มันไม่มีทั้งหลาย เนี่ยเราก็ แยกศัพท์ไปแล้วให้แปลให้ได้ก่อน ซึ่งราชสมบัติในเทวดาและมนุษย์ และศัพท์นี้ละพิตพัง มันเป็นวิเศษณะของสัมปติที่มันเป็นทุติยาวิภัตติ อันอันตนพึงได้ ปุญญานุภาเวนะหรืออันอันบุคคลพึงได้ นะ มันเป็นวิเศษณะก็ต้องแปลว่าอันอันบุคคลพึงได้ ปุญญานุภาเวนะทับศัพท์ไป ด้วยอานุภาพแห่งบุญ อิมเอวังอิมายะเนี่ย อิมายะมันจะเป็นวิเศษณะของปุญเยนะไม่ได้คนละลิง ถ้าท่านใดแปลผิดตรงนี้คนละลิงเนี่ยมันเสียสัมพันธ์ จะบอกว่า ด้วยอานุภาพแห่งบุญอิมายะนี้ อย่างนี้นี่เสียสัมพันธ์เลยนะครับเพราะมันผิดลิง แยกเป็นเอวังกับอิมายะคาถายะ ด้วยคาถานี้ เอวังอย่างนี้ แล้ว ใส่มาแล้วแล้วมันมาจากไหนก็มาจากทัเสตวา คือมันเป็นสำนวนเราจะใส่มาก็ได้เราจะไม่ใส่มาก็ได้นะครับอย่างนี้ อิธานิพอมาเจอลักษณะแบบนี้อิธานิก็บัดนี้ ตัวนี้มันเป็น สมานกาลกิริยาครับ คือกิริยาที่กระทำต่อเนื่อง มันไม่ใช่กิริยาในระหว่าง ถ้าใครแปลเป็นกิริยาในระหว่างก็เสียศัพท์ไป นะครับตัวนี้คือจะเป็นกิริยาในระหว่างตัวถัดมานะครับคือทัสเสนโตอันตปัจจัยและอันตปัจจัยตัวนี้แปลว่าเมื่อ นะฮะแปลว่าเมื่อ นี่ผมใส่เครื่องหมายอย่างนี้นะครับเมื่อ เมื่อ ปุรักขัตวา ย่น เมื่อ เอ๊ะย่นหรืออะไรเนี่ยผมไม่มั่นใจนะ ปุรักขัตวากระทำไว้เบื้องหน้า กระทำไว้เบื้องหน้าตัวเนี้ยคือกระทำไว้เบื้องหน้านะครับอันเนี้ย แต่มันเป็นธาตุที่ยากหน่อย เมื่อย่นแล้วสมาสโตเนี่ยโดยย่อนะ สมบัติที่พระองค์ตรัสไว้ ด้วยสองคาถา เวลาเราแปลโดยพยัญชนะศัพท์นี้แปลว่าด้วยหมวดสองแห่งพระคาถา แต่เวลาแปลโดยอ่ะ แปลตรงๆเลยนะครับ ด้วยสองคาถา สมาสโตโดยย่อ ทัสเสนโตแสดง นิพพานสมบัติ จึงตรัสพระคาถาที่สาม คือถ้าข้อสอบออกมาแล้วมันตัดมาตรงนี้ ท่านจะต้องขึ้นประธานมานะฮะ ในพระเด็จไม่ได้ขึ้นประธานมา แต่ถ้าข้อสอบออกท่านจะต้องขึ้นประธานมาแล้วถ้าไม่ขึ้นมาจะเสียอะไร อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการผู้ตรวจเท่านั้น แต่ดุลพินิจของผมนะครับผม อบอกเลยว่าเมื่อมันเป็นต้นประโยชน์ ท่านก็จะต้องขึ้นมาถ้าไม่ขึ้นมาท่านอาจจะเสียคะแนนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ย่อหน้าถัดไปครับตถาเทวมนุษย์สานะ ซึ่งลักษณะของ อรรถกถาตรงนี้ จะมีคำว่าตัถะไปเรื่อยๆแล้วตัถะตัวนี้นั่นแหละที่อาจจะทำเป็น ทำให้ รบกวนเรานะฮะรบกวนเราเยอะขึ้นรบกวนเรามากขึ้น รบกวนอย่างไรก็รบกวนไอ้ตรงที่ ที่ว่าแล้วเราจะ แปลอย่างไร นะครับ ฉะนั้น ไอ้ตรงตถาตัวนี้คือพึงทราบวินิจฉัย ในคาถาที่สามตรัสคาถาที่สามแล้วก็มาวินิจฉัยในคาถาที่สามอันนี้แหละครับสำคัญ ถ้าไม่วินิจฉัย เราจะเสียคะแนนอย่างไร เออมันก็ ต้องบอกว่าอยู่ที่ ดุลพินิจครับ กาตโพ หรือเวทิตโพนะครับ ไอจะเป็นกาตโพหรือเวทิตโพตัวเนี้ย นะฮะในระดับชั้นสูงๆแล้ว มันไม่ได้มีผลอะไรเยอะแต่ในระดับชั้นต่ำๆเรายัง เอ่อเรายังติด กับ การแปลโดยพยัญชนะ ในประโยคสามมาเยอะ ฉะนั้นเราก็ใช้ลีลาแบบประโยคสามครับก็พึงกระทำวินิจฉัยพึงทราบวินิจฉัย ถ้าประโยคสามก็ อันว่าการวินิจฉัยในคาถาที่สามนั้น อันบัณฑิตพึงกระทำ อันนี้เป็นแบบนี้นะครับแต่พอมาถึงประโยคสี่ พึงทราบวินิจฉัยในคาถาที่สามโอ้สำนวนมันต่างไปเยอะเลยและไอ้ตัวที่หายไป ก็คือบัณฑิต แล้วถ้าเราไม่ขึ้นบัณฑิตมันจะเสียไหมก็ไม่เสียนะครับแต่โดยพยัญชนะไม่ได้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่ได้ ถ้าเป็นการแปลโดยพยัญชนะ แต่ถ้าแปลโดยอรรถแบบนี้เอาสำนวนเอาความหมาย เมื่อผู้แปลเข้าใจนะครับทำความหมายโดยทำความเข้าใจแล้วก็จะ ได้เร็ว รู้สึกว่าเวลานี่เร็วเหลือเกินคุยแป๊บเดียวยังไม่แปลยังไม่ได้กี่แถวจะครบสี่สิบนาทีแล้ว อ่ะนะครับ พึงทราบวินิจฉัยในคาถาที่สามเอาล่ะ ตาม ชุดนี้เนี่ยทั้งชุดเนี่ยมันเป็นชุดที่ยากครับ เป็นชุดที่ยากเพราะฉะนั้นเราก็ จะแปลเอาแบบความเข้าใจค่อยๆแปลนะครับผมจะไม่เร่งไม่รีบ เพราะเพราะว่าผมก็มีเวลาเยอะ หลายท่านอาจจะไม่ค่อยมีเวลาก็ลองติดตามดูไปนะครับตัวนี้เป็นรูปวิเคราะห์นะฮะรูปวิเคราะห์ อาจจะเป็น วีสสีอีกะอีระวันตุมันตุนะวีสสี อีกะอีระวันตุมันตุนะ แต่ถ้าสถิตทิศหรือเปล่านะ หรือนีปัจจัยหรือเปล่า แต่เป็นตัทธิตครับ ที่สำคัญที่จะต้องจำต่อไปนั่นก็คือคำว่าสัมปติ นะฮะ ทำไมจะต้องเข้าใจครับเพราะสัมปติตัวนี้มันเป็น อิทธิลิง ไม่ใช่ องค์หรือณองค์อันนี้แหละตัวสำคัญตัวแปร ทำไมจะต้องทำความเข้าใจตัวนี้เพราะว่าอะยังตัวนี้ก็ดี มานุสีตัวนี้ก็ดีสาตัวนี้ก็ดีมานุสิกาตัวนี้ก็ดี ล้วนแต่เป็นอิทธิลิงทั้งนั้น ดังนั้นไอ้ตัวยังเนี่ยมันเป็นตัวโยกครับมันเป็นตัวโยกขึ้นมา ก็แปลว่า อายังสัมปติสมบัตินี้ ของมนุษย์ทั้งหลาย เหตุนั้น สมบัตินี้ จึงชื่อว่า มานุสี หรือแปลว่าของมนุษย์ เหมือนเราท่องหลักไวยากรณ์เลยครับ ปัญญาของบุคคลนั้นมีอยู่เหตุนั้นบุคคลนั้นชื่อว่ามีปัญญา สมบัตินี้ของมนุษย์ทั้งหลายเหตุนั้นสมบัตินี้ชื่อว่า ของมนุษย์ ในหนังสืออาจจะแปลว่าเหตุนั้นสมบัตินี้ชื่อว่ามานุสีโดยมากบทลงหรือบทสำเร็จ จะไม่นิยมแปลนะครับอันนี้ขอขอทำความเข้าใจแบบนี้ จะไม่นิยมแปล ก็จะทับศัพท์ไปเลยสมบัตินี้ มนุษย์สานังของมนุษย์ทั้งหลายเหตุนั้นสมบัตินี้ชื่อว่ามานุสี บางท่านอาจจะถามว่าอ้าวแล้วไม่ขึ้นอายังสัมปติมาตรงนี้ได้ไหม ได้ครับก็แปลว่าสมบัตินี้ของมนุษย์ทั้งหลายเหตุนั้นจึงชื่อว่ามานุสี ใส่จึงเข้ามา เหตุนั้นจึงชื่อว่ามานุสีมันก็จะแน่นขึ้น ฟังแล้วเออมันเพราะขึ้นครับ แล้วก็สาสัมปติสมบัตินั้น นั่นเอง ชื่อว่ามานุสิกา และความหมายตัวนี้มันมันหมายว่าอย่างไรหรือมันหมายความว่าอย่างไรทำไมมันถึงแปลยากอ่ะเราก็ ลองตามไปดูในนี้ครับ เราตามไปดูใน คาถาข้างข้างบนนะครับลองพลิกกลับไป นะคาถาที่ข้างบน คาถาที่สามแล้ว สมบัติสมบัตินี่นี่ครับเนี่ยเขากำลังอธิบายตรงนี้ พึงทราบวินิจฉัยในคาถาที่ที่สามนะ เนี่ยมานุสิกา เขาตั้งบทวิเคราะห์คำว่ามานุสิกา โดยแรกแรก แรกแรกพระอรรถกถาจารย์ก็บอกว่า สมบัตินี้ของมนุษย์เหตุนั้นจึงชื่อว่ามานุสีมันไม่ใช่มานุสิกา เสร็จแล้วท่าน จึงไปขยายความ ท่านจึงไปขยายความต่อไปว่า สาเอวะมานุสิกา สมบัตินั้นนั่นแล ชื่อว่ามานุสิกาดังนั้นคำว่ามานุสีหรือมานุสิกา มันจึงเป็นคำคำเดียวกัน นะครับก็พอเราเข้าใจความหมายแบบนี้มันก็จะแปลง่ายขึ้น อย่างที่บอกแล้วนะครับว่าการอธิบายที่นั่งอธิบายให้ท่านฟังนี่ผมจะ ไปแบบช้าๆเรื่อยๆท่านไม่ต้อง ดูหนังสือมาล่วงหน้า มาฟังแปลแล้วก็เอาความเข้าใจไปปูพื้นฐานความเข้าใจไปผมอาจจะพูดเยอะนิดหนึ่ง นะครับแล้วแล้วตัวที่จะทำให้ท่านเข้าใจนั้น มันไปต่อยอดได้ ต่อยอดได้อย่างไรครับ ในที่นี้ นะครับในที่นี้เนี่ย เวลา นะฮะ เวลาที่ เวลาที่ท่าน ผ่านประโยคปทสี่ไปแล้ว ขึ้นประโยคปทห้า ท่านเอาเป็นพื้นฐานแล้วก็ดูหนังสือเองได้เลย โดยที่อาจจะไม่ต้องเข้าห้องเรียน ก็สามารถเรียนเองดูหนังสือด้วยตัวเองได้ถ้ามีความเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นตัวประโยคปทสี่ จึงมีการอธิบายเยอะนะฮะอธิบายเยอะ ต่อไปครับ อีกตัวหนึ่งก็ยังคงเป็นรูปวิเคราะห์ ลักษณะวิเคราะห์นามกิจครับตัวนี้ สัมปัชนังสัมปติ สัมปติเวลาวิเคราะห์ ลงยุปัจจัย ความถึงพร้อมชื่อว่าสมบัติ ความถึงพร้อมชื่อว่าสมบัติ รูปวิเคราะห์แบบนี้สำหรับปทสี่ ยากครับ แต่เมื่อเราดูหนังสือเยอะๆเราจะมองเห็นชัดว่าอ๋อมันเป็นเรื่องปกติเลย นะของอรรถกถาและก็ฎีกา ชอบวิเคราะห์แบบนี้นะ สัมปัชนังสัมปติความถึงพร้อมชื่อว่า สัมปติ แค่นี้เลยครับ ต่อไปนะครับ ก็ยังคงเป็นรูปวิเคราะห์นามกิจ ดูอย่างไรว่าเป็นรูปวิเคราะห์นามกิจเอตายะเนี่ยครับวิเนติเตนาติวินโย อันนั้นคือต้นแบบ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับแต่ตัวอื่นมันเป็นตัวขยายขึ้นมา มันก็เลยทำให้แปลยาก ตอนนี้ <coughs> ท่านกำลังวิเคราะห์คำว่ารตินะฮะ กำลังวิเคราะห์คำว่ารติตัวนี้ กำลังวิเคราะห์คำว่ารติตัวนี้ แต่ทีนี้มันมีตัวขยาย เยอะเลย นะลองมาดู ระมันตินะฮะระมันติตัวนี้ก็คือชนทั้งหลาย ระมันติระมะธาตุในความยินดีนะย่อมยินดี ชนทั้งหลาย ย่อมยินดีเอตายะ นึกถึงวิเนติเตนะติวินโยไว้เอตายะตัวนี้ต้องแปลว่าด้วยเท่านั้นนะครับมันเป็นกรณะสาธนะกรณะเนี่ยแปลว่าด้วย นะฮะ ด้วยเอตายะสัมปติยา ด้วยสมบัตินั่น ทีนี้ด้วยสมบัตินั่นเนี่ย อุปนายะแล้วก็อุปการณะภูตายะมันเป็นวิเศษณะของสัมปติยาเช่นเดียวกันนะฮะ ด้วยสมบัตินั่น อัจฉตังอุปนายะวา อันเกิดขึ้นแล้ว ในภายใน หรือ อัจฉตังนี้แปลว่าในภายใน ถ้าแปลไม่ออกก็ดูศัพท์นี้นะฮะ พหิทธาอุปการณะภูตายะ หรือว่าอันเป็นอุปกรณ์ ในภายนอก อันเป็นอุปกรณ์ ในภายนอกอันนี้เราก็แปลตรงๆตามนี้ไป หรือว่าอันเป็นอุปกรณ์ในภายนอก เหตุนั้น สมบัตินั่นชื่อว่ารติ รติแปลว่าเป็นเครื่องยินดี แห่งชนทั้งหลาย นี่แต่อย่าไปแปลเลยครับมีโอกาสเสี่ยงที่จะแปลผิดค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็ไขรติไปหาสุขังและสุขวัตถุครับหนึ่งนาที คือความสุขและสุขวัตถุที่ตั้งแห่งความสุข วัตถุตัวนี้แปลว่าที่ตั้งนะครับไอรตินะมันมันไขไปหาสุขขังและสุขวัตถุนะครับคือความสุขและที่ตั้งแห่งความสุขแต่ซ้ำอีกทีหนึ่งเวลาจะพอหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ชนทั้งหลายย่อมยินดีด้วยสมบัตินั่นอันเกิดขึ้นแล้วในภายในหรืออันเป็นอุปกรณ์ในภายนอกเหตุนั้นสมบัตินั่นชื่อว่ารติคือความสุขและที่ตั้งแห่งความสุข ครับตอนที่หนึ่งจบไว้เพียงเท่านี้นะครับต่อไปติดตามตอนที่